Turning this a ongoing, ongoing, ongoing thing.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งวดนี้รวย แชลแนล เผยภารกิจครูบาบุญชุ่มออกจากถ้ำวันนี้ และเตรียมทำสิ่งนี้ณถ้ำหลวงเมืองแก๊ด ครูบาบุญชุ่มออกจากถ้ำวันนี้ หลังอยู่ในถ้ำครบ สาม ปี สาม เดือน สาม วัน พร้อมเตรียมทำภารกิจณถ้ำหลวงเมืองแก๊ด ที่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ความเคลื่อนไหวของครูบาบุญชุ่ม หลังจากอยู่ในถ้ำครบ สาม ปี สาม เดือน สาม วัน นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยวันนี้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูบาบุญชุ่มออกจากถ้ำหลวงเมืองแก๊ด ที่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา โดยเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ครูบาบุญชุ่มจะไปที่ถ้ำเล็กหอเจ็ดชั้น ผู้ที่จะไปรับในถ้ำหลวงประกอบด้วย พระสงฆ์ ยี่สิบสาม รูป คฤหัสถ์ลูกศิษย์ชาย สามสิบแปด คน ลูกศิษย์หมวกทองคำให้มาเวลา เจ็ด นาฬิกา ลากรถหอทองคำให้ห่างกันหนึ่งวา หญิงลากซ้าย ชายลากขวา พระสงฆ์นำหน้า จะอยู่ตรงจุดนี้ ห้า วัน จากนั้นจะเดินทางไปจำพรรษาที่เมืองพง พระครูบาบุญชุ่ม ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี เกิดเมื่อวันอังคารที่ ห้า มกราคม ปี สองห้าศูนย์แปด ที่หมู่บ้านแม่คำหนองบัว ตำบลแม่คำ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย บิดาชื่อนายคำล่า และมารดาชื่อนางแสงล่า ทาแกง ขณะอายุ สิบเอ็ด ขวบ ได้ศึกษาพระปริยัติธรรม จนสอบได้นักธรรมชั้นตรี ในปี สองห้าสองหก ต่อมาได้เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ปี สองห้าสองเก้า ที่อุโบสถวัดเจ้าเก้าตื้อ โดยมีพระราชพรหมจารย์ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูเวฬุวันพิทักษ์ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ และพระครูศรีปริยัตินุรักษ์ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ นับแต่ออกบวชครูบาบุญชุ่ม มุ่งเน้นเรียนกรรมฐาน จากครูบาอาจารย์หลายองค์ ได้จาริกไปหลายท้องที่ ทั้งประเทศไทย พม่า เนปาล อินเดีย ภูฏาน เป็นต้น โดยเป็นที่เลื่อมใสของพระพุทธศาสนิกชนทั่วไป จนได้รับการขนานนามว่าพระเกจิแห่งล้านนา ทั้งนี้ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Bright Today และเพจรักเชียงตุง หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องงวดนี้รวย แชลแนล และทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Turning this a ongoing, ongoing, ongoing thing.